เชื้อชาตินะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้มีคนเดียวนะคะ มีหลายคน เพราะฉะนั้นเราจึงถือว่ามีความหมายเป็นพหูพจน์ รูปกริยาที่เลือกใช้ก็ต้องเป็นพหูพจน์ ในที่นี้คือ verb to be ค่ะ verb to be ที่ใช้กับประธานพหูพจน์ก็คือ are นั่นเองนะคะ ข้อ สิบสาม ค่ะ ประธานที่ถูกเชื่อมด้วยคำสันธาน either or neither nor or not only but also เนี่ยนะคะ เราจะให้เลือกใช้รูปกริยาให้สอดคล้องกับประธานตัวหลัง หมายความว่าหากผู้เรียนนะคะ เห็นคำนามหรือประธานที่ถูกเชื่อมด้วยสันธานเหล่านี้เมื่อไหร่ ให้พิจารณาที่คำนามหรือประธานตัวหลังนะคะ ว่าเราจะเลือกใช้รูปกริยาใด ซึ่งถ้าตัวหลังเนี่ยเป็นเอกพจน์ เราก็เลือกใช้รูปกริยาเอกพจน์ให้สอดคล้องกัน แต่หากตัวหลังเป็นคำนามหรือประธานที่เป็นพหูพจน์ เราก็ต้องเลือกใช้คำกริยาที่เป็นรูปพหูพจน์ให้สอดคล้องกัน ซึ่งคำแปลของคำสันธานเหล่านี้นะคะ ก็อยู่ในหนังสือเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ประโยคแรกนะคะ Neither the dogs nor the cat has eaten all of the bones มันแปลว่า ไม่ทั้งสุนัขหลายตัว และก็ไม่ทั้งแมวหนึ่งตัวนั้นนะคะ ที่กินกระดูกทั้งหมด อาจจะเข้าใจยากสักนิดนึงนะคะ neither nor แปลว่าไม่ทั้งสองอย่างเลย ก็คือไม่ทั้งสุนัขหลายตัวด้วยนะคะ เพราะว่า the dogs เติม s แล้วก็ไม่ทั้งเจ้าแมวที่มีแค่ตัวเดียวด้วยนะคะ เนื่องจากแมวเนี่ยไม่ได้เติม s ไม่ทั้งสองอย่างเลยนะคะ ไม่ได้กินกระดูกทั้งหมดไปนะคะ แต่ว่าเราจะพิจารณาการใช้รูปกริยาเนี่ยตามคำนามหรือประธานตัวหลังก็คือ the cat ซึ่ง the cat เป็นนามเอกพจน์ เพราะว่าไม่ได้เติม s นะคะ เราจึงใช้รูปกริยา has ค่ะ ดูตัวอย่างต่อไปนะคะ Not only my mom but also my friends go to the zoo with me แปลว่า ไม่ใช่แม่เท่านั้น แต่เป็นเพื่อนหลายคนของฉันที่จะต้องไปสวนสัตว์กับฉันด้วยนะคะ แปลว่าทั้งแม่และก็เพื่อนนะคะ ที่จะต้องไปสวนสัตว์กับฉัน เพราะว่าเขาบอกว่าไม่ได้เพียงแต่เฉพาะแม่เท่านั้นนะ ที่จะต้องไปสวนสัตว์ but also my friends แต่เป็นเพื่อนด้วย แล้วเพื่อนเป็นเพื่อนหลายคนนะคะ เพราะว่าคำว่า friend เติม s เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเลือกใช้รูปกริยาให้สอดคล้องกับประธานที่อยู่ด้านหลัง ซึ่งก็คือ my friends นั่นเองนะคะ ในที่นี้เนี่ย my friends เป็นพหูพจน์ กริยาที่ใช้คือ go จึงไม่ต้องเติม es นะคะ ข้อ สิบสี่ นะคะ คำนามที่เราใช้หมายถึงชื่อวิชานะคะ ให้เลือกใช้รูปกริยาที่เป็นเอกพจน์ค่ะ แต่หากเราสื่อความหมายที่ไม่ได้หมายถึงชื่อวิชานะคะ ให้เราใช้รูปกริยาที่เป็นพหูพจน์ค่ะ ตัวอย่างเช่น Statistics is my favorite subject วิชาสถิติเป็นวิชาที่ฉันชื่นชอบ หรือเป็นวิชาโปรดของฉัน เราใช้ในความหมายที่เป็นชื่อวิชา เราจึงเลือกใช้รูปกริยาที่เป็นเอกพจน์ค่ะ ส่วนอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ These statistics are useful แปลว่าข้อมูลทางสถิตินั้นมีประโยชน์ค่ะ เราจึงเลือกใช้กริยาที่เป็นรูปพหูพจน์ค่ะ เพราะว่าไม่ได้หมายถึงชื่อวิชานะคะ ข้อ สิบห้า ชื่อเฉพาะนะคะที่มีรูปเป็นพหูพจน์ หมายความว่าชื่อเฉพาะของอะไรก็ตามนะคะ ที่มีรูปพหูพจน์ เติม s ท้ายคำเช่นนี้นะคะ เราจะใช้กริยาที่เป็นเอกพจน์ค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ถือตามรูปนะคะ เราถือตามความหมายว่าชื่อเฉพาะเหล่านั้นก็หมายถึงสิ่งสิ่งเดียวเป็นหนึ่งหน่วยนะคะ แม้ว่ามันจะเติม s ก็ตาม ตัวอย่างเช่น Star Wars is the best movie แปลว่า Star Wars เป็นภาพยนตร์ที่ดีที่สุด คำว่า Star Wars เนี่ยนะคะ มี s อยู่ที่ท้ายคำค่ะ แต่ว่าไม่ได้มีความหมายเป็นพหูพจน์ค่ะ มีความหมายเป็นเอกพจน์ เพราะว่ามันเป็นชื่อเฉพาะของภาพยนตร์เรื่อง Star Wars แค่เรื่องเดียวนะคะ ต่อไปนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่ง The United States is a powerful country แปลว่าประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่มีอำนาจนะคะ The United States เป็นชื่อเฉพาะค่ะ เป็นชื่อประเทศ และมี S ติดอยู่ข้างท้ายอยู่แล้วนะคะ เราถือว่าเป็นหนึ่งหน่วยค่ะ เพราะหมายถึงชื่อประเทศประเทศเดียวค่ะ จึงเลือกใช้คำกริยาที่เป็นเอกพจน์ค่ะ ข้อ สิบหก นะคะ คำนามเอกพจน์สองตัวที่ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนะคะ แล้วถูกเชื่อมด้วยสันธาน and เนี่ย ให้ถือว่ามีความหมายเป็นพหูพจน์ แล้วก็ต้องเลือกใช้รูปกริยาที่เป็นพหูพจน์นะคะ ตัวอย่างเอ่อเช่นคำนามที่ชี้เฉพาะนะคะ เช่น Mali and Mina are friends ค่ะ มาลีคนหนึ่งแล้วก็มีนาคนหนึ่งนะคะ ถือเป็นสองคนเป็นพหูพจน์ เราจึงเลือกใช้รูปกริยาที่เป็นพหูพจน์ค่ะ แต่ถ้าหากว่าคำนามเอกพจน์ที่ถูกเชื่อมด้วย and นั้นเนี่ยมีความหมายว่าเป็นสิ่งเดียวกันนะคะ